ท่าอากาศยานไทยเชียงใหม่เตรียมแผนพัฒนาสนามบินระยะเร่งด่วน ภายหลังมีผู้โดยสารเข้าใช้จำนวนมากหลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย และที่สำคัญภายในเดือนมีนาคมนี้ เตรียมเปิดสายการบินตรงคุนหมิงเชียงใหม่เพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางด้วยค่ะ
กว่า 10 ปีที่ผ่านมาท่าอากาศยานเชียงใหม่ มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนผู้โดยสารสูงสุดกว่า 11 ล้านคนในปี 2562 และกลับมาฟื้นคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ภายหลังสถานการณ์โควิด-19 ได้คลี่คลาย ปี 2565 มีทั้งเที่ยวบินและจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีอากาศยานพาณิชย์บินขึ้นลงกว่า 39,000 เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ถึงร้อยละ 90.88 มีจำนวนผู้โดยสารกว่า 5,400,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2564 สูงถึงร้อยละ 209.72 และมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ามากกว่า 5,500 ตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ร้อยละ 68.42 ปัจจุบันบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมีแผนพัฒนาสนามบินเชียงใหม่ระยะเร่งด่วน โดยจะมีการย้ายอาคารคลังสินค้าและอาคารดับเพลิง ไปทางทิศใต้ของสนามบิน เพื่อบรรเทาความแออัด ส่วนการก่อสร้างกลุ่มอาคารทดแทน ได้แก่อาคารดับเพลิง อาคารคลังสินค้าและลานจอดรถ GSE อยู่ระหว่างเตรียมการเข้ากระบวนการจัดหางบประมาณปี 2566 ที่ 700 ล้านบาท ส่วนในระยะที่ 1 จะเป็นการสร้างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ต้องใช้งบประมาณกว่าหมื่นล้านบาท กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณารายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ดำเนินการควบคู่กับการจ้างออกแบบและจัดหาผู้รับจ้าง ปัจจุบันท่าอากาศยานเชียงใหม่มีสายการบินที่ให้บริการทั้งหมด 24 สายการบินใน 30 เส้นทาง เป็นสายการบินภายในประเทศ 12 เส้นทาง ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาค และมีเส้นทางบินตรงระหว่างประเทศ 18 เส้นทาง และสายการบินตรงที่น่าจับตาที่พร้อมเปิดช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ คือสายการบินตรงคุนหมิงเชียงใหม่
การเปิดเส้นทางบินตรงคุนหมิงเชียงใหม่ ถือเป็นโอกาสด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยว เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ระบบคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย และมีการเติบโตมากขึ้นนั้น จะส่งผลดีทุกด้านต่อประเทศไทย และทุกๆประเทศที่มีการเชื่อมต่อกันในโลกใบนี้ค่ะ